รอบสุดท้ายกูอะมาสายตอนแรกแต่กูก็มาเวลาจะถึงรอบสุดท้าย สวัสดีอเจ้า มึงจะไปไหนมึงแต่งตัวขนาดเนี้ยมึงจะไปไหน นะ มึงไปปิกนิกเหรอ อ๋อมันต้องติดกระดุมซะขนาดเนี้ย ยังทำไมติดพุงเหรอ อ้วนขึ้นเหรออ้วนขึ้นจริงด้วยมึงอ้วนขึ้นเหรอ มึงอ้วนขึ้นจากอะไรอ่ะ อ้วนขึ้นจากอะไรระวังรถมึงก็อุตส่าห์เดินออกไปหาเขาอีก
ไปเลยชอบไปเด้ง
เอาไปจริงกินเหล้าไม่อ้วนนะ กินเหล้าไม่อ้วนเถอะถ้ามึงกินแต่เหล้าอย่างเดียวอ่ะ เสร็จแล้วมึง กินเหล้าไปด้วยกินข้าวไปด้วยไงล่ะ
ยอมรับด้วยแหละยอมรับ
เก่งจะกินเหล้าเนี่ย คนกินเหล้าบ่อยๆนี่ก็เก่งนะกูก็ยอมใจพระอืดพระอมจะตายหาตอนกิน วางไหมอ่ะนะ
ลืมทุกอย่าง
แค่สัญญาแล้วจ้า
เป็นวันพฤหัสใช่ไหม
ใช่เซ็นปุ๊บก็ขึ้นเลย
เพราะว่า เพราะว่าเห็นพ่อ ลูกหวายเขาแบบว่า
อ่าฮะ
ลงรูปสี่คนอะไรเงี้ยแล้วก็มีรูปเขาหน่อยๆแล้วก็เป็นรูปอย่างเงี้ยอ๋อว่า อะไรนะลูกหวายและพี่ๆในวงอะไร
เห็นก็เห็นตัวเองตอนเด็กๆเลยแม่ตามแจเลย ทำงานไปเรื่อยเดี๋ยวก็โดนพี่ๆเขาด่า แต่ดีที่หนูแบบว่า ตั้งแต่แรกเลยบอกแม่ไม่ต้องมาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ก็เลยโอเคไม่มีปัญหา แต่พอเป็น เอ เอฟ มันก็เห็นนะมันก็เห็นกันไปหมดว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างพ่อแม่เขาไม่ต้องห่วงอะไรไง แต่ถ้าเป็นแบบอยู่ๆจับไปเป็นศิลปินอ่ะมันก็จะแบบ ใช่เหรอวะหรือเปล่าเขาหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อน สมัยก่อนพี่พี่ Season Five อ่ะ ก็คือร้องเพลงไอเนี้ย เที่ยวใจของนิโคอ่ะที่มีที่เป็น harmony อยู่ข้างหลังอ่ะ เออหนูก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเป็น Season Five นี่หว่าเพราะหนูว่าจำได้แค่คนเดียวในนั้นนะห้าคนมันจะมีห้าคนอยู่ข้างหลังนิโคใช่ป่ะหนูจำคนนั้นได้คนเดียวคนอ้วนๆตัวตัวเล็กที่สุดใส่แว่นอ่ะ แล้วเป็นคนนั้นเป็นคนเดียวที่ออกจากวงเว้ย คือตอนแรก Season Five มีห้าใช่ไหมชื่อ Five U แล้วก็ออกไปคนนึงก็เลยแล้วก็กลายเป็น Season Five ซึ่งหนูจำไอ้คนนั้นได้คนเดียวเว้ยหนูก็เลยไม่รู้ว่าทั้งหมดนั้นนะคือ Season Five โอ้โหชื่อดิชื่อดิชื่อชื่อดิชื่อดิชื่อ no ไม่อะอะไรเหม่อเหรอเหม่อลอยเหรอ
อืม
เหม่อลอยเหรอ
มามองว่าเขายกอะไรกัน
ทำอะไรกันบ้างทั้งอาทิตย์
นอน เล่นโทรศัพท์
อ๋อสนุกสนานเฮฮากันเนาะ ตลก ทำไมกะเหมือนมีอะไรจะเล่า
เปล่าจะบอกว่าวีคหน้าก็ไม่มีให้ตามแล้วอ่ะ
ใช่ week หน้าก็น่าก็น่าจะแบบรอเจอ้สิบสองเลยเพราะว่า
โอ้ไงถูกคลิปโอ
week หน้าจนถึง ก่อนสิบสองเนี่ยต้องถ่าย เอ็ม วี ละ
น้ำเป็นนางเอกแบบ
ไม่น่าจะเป็นเรื่องเป็นราวใดๆเพราะว่ามันต้องโชว์วงก่อน โชว์วงโชว์ perform เลย แต่หนูชอบมากเลยทำที่เนี่ย มันแบบ ได้แชร์ไอเดียแบบทุกอย่างเลยจริงๆได้ คือเห็นการทำงานทุกอย่าง แล้วทำอะไรไปก็จะมีแบบ feedback กลับมาตลอดก็แบบเวลาไปทำเพลงไปอัดเพลงอะไรอย่างเงี้ย ส่งกลับมาตลอดอยากให้ mix ตรงไหนอะไรเราแม่งทำได้ทุกอย่างตั้งแต่คิด คิดเมโลดี้คิดเลือกดนตรีเลือกเสียงกลองเสียงเราทำได้ทุกอย่างเลยคือเราแม่งมีส่วนร่วมทุกอย่างเขาเน้นอะให้ศิลปินทำงานเองส่วนมากนะทำแบบเหมือนทำด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างอย่างของเรามันแบบเพิ่งเริ่ม แล้วเขาฟอร์มวงมาให้เพราะฉะนั้นเขาก็จะดู ดูให้เยอะหน่อย แต่ว่าพวกหนูก็ยังทำเพลงกันเองไม่เป็นอยู่ดีก็ต้องมานั่งทำ คือไปนั่งทำนั่งทำนั่งทำณตอนนี้คือ ทำเยอะมากแล้วอ่ะห้าเพลงหกเพลงแล้วมั้งเนี่ยแต่ว่าทำแล้วเลือก ทำแล้วเลือกอันที่ดีอันที่ชอบใช่แต่พรุ่งนี้หนูก็อยู่ได้แบบไม่นานมากแล้วหนูก็ต้อง สาวว่าจะปาร์ตี้ไงต้องไปเขียนเนื้อเพลงต่อ
จะได้บอกพี่นิดให้เอามาเป็นลูกๆให้
เออเสียใจอุตส่าห์จะแบบปาร์ตี้อ่ะสนุกสนานอ่ะอ่า น่า อ่า หนูก็จะได้พัก ก็ได้พักเห็นไม่เห็นได้พักเลยนะอ๋ออ่าดีเจวันแรกวันศุกร์ที่ห้าเมษา ทำวันแรกห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มจันทร์พุธศุกร์
โอ้เวลาอยู่บนรถตู้เนี่ยสบาย
เออเวลาที่คนอยู่กันบนแบบรถเลยอ่ะ
เขาจะสงสัยขึ้นรถตู้จะหลับตลอดด้วยนี่เขาไม่ได้หลับเลย
อ่ะ ตกลงดีไหมเนี่ย ค่ะ โมงเย็นถึงสามทุ่ม แต่ว่ามันก็จะมีแบบ <coughs> มันก็จะมีบางอันที่แบบว่า
ทุกวันศุกร์
ถ้าทำงานอะไรเงี้ยจันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์ จันทร์พุธศุกร์
เริ่มวันศุกร์
แต่จัดคู่ก่อนแรกแรกจัดคู่ กับพี่ที่ชื่อพี่นัทน่าจะใช่ ตื่นเต้น หนูอุตส่าห์ไม่บอกใครหนูก็แบบเนี่ยทำแบบเวลาหนูทำอะไรหนูก็ไม่อยากบอกเพราะชอบแบบคือเหมือนเราพูดอะไรไปแล้วมันไม่ค่อยทำไม่เออมันไม่ค่อยเป็นไปตามนั้นมันเหมือนเรากลายเป็นคนโกหกเว้ยหนูก็เลยไม่ค่อยพูดอะไรเวลาได้อะไรมาแบบคือเหมือนแบบ
มันไม่ค่อยเป็นแบบ
แต่นี่ลงหนังสือพิมพ์ไง
เออพอหนูลงอ้าวอะไรวะกูอุตส่าห์ไม่ได้พูด
ตอนนั้นก็เปิดไปฟังแล้วก็ฟุกพอดีเปิดเพลงอะไรเงี้ย
หนูก็ไม่งงเลย เออแต่เขาเขายังไม่ได้พูดในดีเจไม่มีใครพูดใช่ไหมว่าเออน้องจะมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จังหวะพอดี ยังยังไม่ได้พูด
หนูก็ไม่รู้เขาก็บอกว่าเออแต่แบบแค่แบบว่า มาเจอกันก่อนนะว่ายังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่คิดว่า อ้าวเอาเอาเลยเหรอ เขาโทรมาหาหนูก่อนบอกว่าน้องน่าสนใจเป็นดีเจขึ้นนี้ขึ้นนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยถามเขาว่าแบบ ว่าแบบน้อง หนูว่าแบบว่าอยากให้หนูจัดช่วงไหนอะไรยังไงชอบแบบไหนเขาบอกอ๋อยังไม่ต้องอะไรหรอกน้องน้ำมาคุยกันก่อน แล้ววันที่เข้าไปก็คือหนูก็ไม่ได้บอกใครเว้ยไม่ได้บอกพี่ก้องไม่ได้บอกพี่โอ๊คไม่ได้บอกพี่ค่ายอะไรเลยหนูก็แค่แบบเข้าไปคุยก่อนเข้าไปถึงปุ๊บก็เราแหละ ก็เรียกมาเจอกันเฉยๆอ้าว อะไรวะ กูก็ไม่รู้เลยทีนี้ไปจัดตารางไม่ถูกเลยทีนี้กลับไปต้องไปแบบ ต้องไปนั่งขออนุญาตทีละคนทีละคนว่าแบบ พี่พอดีมันเป็นดีเจเข้ามาทำได้ไหมมีปัญหาหรือเปล่าเลยให้คนนี้ดูคิวให้หน่อยได้ไหมอะไรโอ้ วุ่นวายไปหมด ต้องไปเปิดบัญชงบัญชีแต่ละที่
เป็นลูกค้าทุกแบงก์
เออหนูไปเปิดเพิ่มสองบัญชีเนี่ย ที่ที่ถูกใช้กรุงเทพใช่ป่ะตอนเด็กๆหนูไม่ไม่มีกรุงเทพเว้ยเพราะหนูไม่ถูกกับสีฟ้าสีน้ำเงินหนูก็ไม่รู้หนูจะเปิดกรุงเทพไปทำไมอยู่ๆหนูก็ต้องมาเปิดกรุงเทพ
มีหน้ามันไม่ถูกไงเนี่ย
เออเอาใช่เหรอแต่หนูก็ได้เงินเยอะอยู่นะ
เออ แต่ว่าถ้าถูกมันอาจจะได้เยอะกว่านี้ไง
เออ อ๋อเหรอเออก็ไปเปิดกรุงเทพ
อืม
กสิกรจริงๆแล้วก็ไม่ไม่มีแต่ใครๆก็ใช้ K-Bank ก็เลยต้องไปเปิด K-Bank ก่อนหน้านี้มันโอนยังเสียค่าธรรมเนียมเลยนี่ยังไม่มาเสียเนี่ย แล้วก็ ไทยพาณิชย์จริงๆเปิดไว้ตั้งนานแล้ว แล้วก็แล้วบัญชีหนูมันก็ไม่เคลื่อนไหวเว้ยหนูก็เลยถอนเงินออกมาให้หมดแล้วก็ปิดไป บริษัท เอส ซี บี กูก็ต้องไปเปิด เอส ซี บี แล้วก็ไปทำดีเจกรุงศรี
ครบ
ครบเลยตอนเนี้ย หนูมีหมดเลย
แต่แต่ก่อนครูใช้กรุงใช้กรุงศรีนะก่อนที่จะเป็น
โอเค
กรุงเทพอ่ะอืมจำได้เพราะว่าแต่ก่อนเป็นสีเหลืองใช่
ตอนนั้นมันสปอนเซอร์เยอะไง
อ๋อไม่รู้เลย ตลกดี
เหนื่อย
แนวซีบัญชี
ตัวไม่เชื่อเหรอ
ใช่
พักก่อน
เป็นสองสีที่ชอบอยู่ขนาดนี้ชอบมาก
สีม่วงสีม่วง
เออสีม่วงสวยเนาะเดี๋ยวนี้มันสวยเนาะ
สีม่วงมาแรง
แล้วพูดไปหนูไปติดอะไรมาไม่รู้ว่าชอบชอบสีม่วง แล้วมันอยู่ด้วยกันมันน่ารักน่ารัก เอาล่ะ
แค่สมุดบัญชีน่ารักก็มา
ต้องมีสักแบบ
ตลก
สามสิบล้านนะเป็นเล่มๆละเข้าใจปะ
มันเกินอ่ะ
เฮ้ยเกินทำไงดีอ่ะเปิดอีกบัญชีหนึ่งเลยแล้วกัน ตายละ ไม่ได้ห่วงจะไม่ถึงห่วงเกิน
เฮ้ย
หา บ้าบอบ้าบอปาจิงโกะมาก ก็หนูไปซื้อกระเป๋าสะพายข้างเหมือนไอโอปอมาเลยเว้ย เดี๋ยวมันจะต้องมาไอ้นี่แน่เลยอุ้ย ใช้ของคู่อย่างเงี้ย ไอกระเป๋าสะพายข้างที่เป็นสีเหลืองแก้วๆที่หนูแซวมันแต่ไปซื้อสีดำมา แต่สีเหลืองก็น่ารักน่ารักก็สะพายสองอัน เฮ้ยดีวะแต่ถ้าซื้อสองอันจะต้องโรคจิตเกินไปก็เลยเอาสีดำนะนั่นแหละ สิ่งสำคัญทำไมเด็กๆต้องเรียนหนังสือ เพราะตรรกะความคิดจะเปลี่ยน ไม่ได้เกี่ยวกับฉลาดขึ้นนะจะเจอคนเจอครูวิธีการคิดมันจะแบบ มันจะวิวัฒนาการได้ดีคนที่ไม่เรียนก็จะแบบอย่างเงี้ย ไม่ได้ผิดนะเขาไม่ได้โง่นะแต่เขาไม่ได้เจออะไรที่แบบแบบผิดๆก็เรียกว่า มึง work hard แบบแบบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็เป็นอีกอย่างนึงมึง work hard ทำไมในเรื่องโง่ๆอะไรเงี้ย มึงควรจะ work hard ในเรื่องอื่น คิดว่าแบบอ่ะเชื่อไหมขายของลองคิดดูสิถ้าขยันขนาดนี้ ถ้าไปใช้กับขายของมึงอาจจะได้สามสาขาเราก็ได้ฮะเออเนี่ย work hard ในด้านผิดๆน่าเศร้าน้องหนูของเรานี่ก็คลิปก็คือใช้ไม่ได้เลยนะด่าล้วนๆตัดออก
รีบลงเลย
ด่าล้วนๆบอกจริงๆเราก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะก็เอาไปลงสำหรับ
สูงแล้วไหม
เกลียดจังเลยแต่ตานั้นอ่ะ กูเกลียดมาก สาระเยอะแยะปาจิงโกะเองพวกนี้เนี่ย ไปดีกว่าไปทำของกินก่อนกัน ไปทำงาน
มื้อหนึ่งน้ำคิดไม่ออกเลยเอาเมนูไปด้วยเอาเมนูไปดูด้วย
อุ้ยนี่ก็อิ่มมากเอาเหอะเสียดายจัง
ไม่กินเย็นเย็น
ของน้ำหมดเลยนั่นน่ะ
เอาไปกินตอนแบบเย็นๆบ่ายๆ
ค่ะ
เออใจเย็นๆเดี๋ยวหนูว่าจะไลฟ์เนี่ยแหละตอนแต่งหน้าแต่เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนว่าคนอื่นเป็นยังไง อันนี้อ๋อพี่พี่โทอันเนี้ยมันไม่ zero ไงหนูกินแล้วหนูก็กลัวอ้วน
ซีแล้วมันบอกไม่น้ำตาลน่ะมันเขียน
อ้าวเหรอ โอเคถ้ามันไม่น้ำตาลก็กินปกติหนูเพิ่งมาระวังไม่ค่อยกินมันวันสองวันเอ้ยประมาณอะเออ
ใช่ ซีโร่
ก็หนูอะลงชั่งน้ำหนักทุกวันเลยอะ
ถ้างั้นพี่จะซื้อทำไมล่ะก็รู้ว่าน้ำลดน้ำหนักอยู่
เออ ขึ้นมาแบบ ห้าขีดเลยกูโดนด่าว่าอีอ้วนอีอ้วน ตอนเนี้ยไอ้ตาลอะมัน cheat day แม่ง cheat day ห้าวันต่อกันแม่งขึ้นมาตั้งหลายโลเว้ย
แล้วเมื่อวานกิน เค เอฟ ซี เหรอ
ใช่ซื้อตอนแบบตอนเช้าไงก็กินแบบไม่สนใจอะไรใดๆตอนเช้า
แต่เห็นลงแบบว่าดึกแล้วยังแบบมา เค เอฟ ซี
กล่องมันยังอยู่เฉยๆมั้ง แต่ว่าแบบกินตอนเช้าก็มาซื้อมาแบ่งๆกันกินแหละ แต่อยู่นะกินทั้งวันเลยอ่ะเดี๋ยวก็ออกไปกินเดี๋ยวก็แบบเหมือนคิดอะไรไม่ออกก็แบบ เออไปกินกัน
เปล่าที่ถามมาเพราะว่าตอนแรกอะพรุ่งนี้กะจะซื้อมาให้แล้วจะเปลี่ยนข้าวเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แต่เห็นว่ากินแล้วก็ไม่ต้องกินแล้วกันก็คิดถึงอีกไหม เอาไหม
พรุ่งนี้เช้าเหรอเอาก็ได้แต่เป็นแบบเป็นข้าวยำไก่ซีก็ได้ไม่เอาเห็ดหูหนู บายบายฮะ
น้ำก็มาเวลาประมาณนี้ใช่ปะล่ะ
ใช่ วันนี้ไม่ได้รีบไปไหนแต่ว่าอ๋อเสร็จแล้วจะไป พาเอ็มดีไปหา พี่เป๊ป พี่เป๊ปน้องพงเพราะพี่เป๊ปบอกว่าอยากเอาเอ็มดีไป cast งาน มาจ้าแม่สวัสดีจ้า พ่อบ๊ายบาย ส้มจ้า
ประตู